อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไว้นี่กันดีกว่าสสแคปสแคมแคมอ่ะ
สแคปแคม
เข็มเข็ม
สแคปแคม
เห็นปะข้างหน้า
มึงจะไปทำไมวะก็ไปลงพนันนี่เฮียปลอดภัยอยู่ด้วย safe zone
หึ
ใช่หาของไง
อ๋อจะไปหาของ
ไอผีนั่น
เออมึงมีใบมีดกันว่าเอาให้พี่ใบมีดอะ
พนัน
มีมีมีมาเอาดิ
แล้วว่านี่ไปมีดอยู่กับตัวเนี่ย
เอ้ยเอาดอกดอกนี้อยากไป
ได้ได้ได้
เฮ้ยพี่พี่ได้สูตรแล้วเว้ย
เออ
ให้ใส่ช่องคูณสองก็คูณสามอ่ะสองช่องเว้ย
ของอยู่ไหม
เออแต่ไอ้บอกว่าใส่ทุกช่องเลยใช่ไหม
ใช่ใส่ทุกช่องเลย
สูตรที่เหี้ยมึง เสีย
รู้เสียว
สูตรงั้นนะเสีย
คุณก๋วยเตี๋ยว
ที่จริงพี่มีวิธีดูด้วยนะเว้ยแต่แม่งดูยากไปหน่อยวะ
เก้าสิบเจ็ดอันอะ
ตามมาพี่
มาบอลอุ้ยปืนเลยบอสปืนกลเลย
โอ้ย สองร้อย กูมีร้อยยี่สิบหก
ใช่มันยิงกันอยู่เหรอ
เออไม่ได้ยินนะ
ได้
กระเออ
ได้ยินเสียงพวกนี้มันสื่อสารกันอยู่
กลับบ้านกันเถอะนะ มันตามมาปะไม่ตาม
แต่ที่กูหายที่สุดก็คือไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอโอไม่ <laughs> สไลด์เป็นสไลด์แบบไปถามว่าหายดียังไงเหี้ยทุกคนหายจัง
เอา
สไลด์เข้าไปถามว่าหายดียัง
ไอพี่พร้อมยัง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาละ
เฮ้ยเลย
ใครใครโง่ทิ้งทิ้งทิ้งทำชิ้นส่วนปืนไว้เหี้ย
มึงทำนำเลย
ขอปิดประตูหน่อย
ไม่ใช่กูอะ
ถึงอันนี้ปุ๊บมึงวิ่งจุดออกไปเลยมึงไม่ต้องหันมาปิดนะ จุดเลยจุดเลย
มีมีคนอยู่ตรงบ้านเหรอ
พี่ดูนี่มีมั้ย
ยินเสียงปืนใกล้บ้านมากอ่ะ มีมีลูกกระสุนมาตกด้วยไปอ่ะ
อ่าจิบหายเฮ้ยเสียงอะไรผ่าน
เดี๋ยวพี่วิ่งเช็ครอบๆบ้านเช็คพวกภูเขาเช็คอะไร
เดี๋ยวเขายิงปืนขึ้นฟ้า
โอเคบอลมันยิงกันอยู่ไกลอยู่
ไกลใช่ไหม
ไกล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 
เมื่อกี้เนี่ยไม่ไกลเลยเว้ยเมื่อกี้นี่คือแบบมึงมาแวะยิงกันแถวนี้เลย
ไอ้เหี้ยโกโจสุกุนะสู้กันอยู่ตอนเนี้ย
โอเคเตียงพี่มันยังไม่ได้เหลาเว้ยเตียงพี่อยู่
นักขุดนักขุดฝากันเขาจะไม่ยอมแพ้เลย
เช็คดีๆเช็คดีๆ
เออกูฝากไม่เห็นตัว
เดี๋ยวมึงเจอซาโตชิไอ้เหี้ยแข่งแข่งมายี่สิบห้าปีไม่ไม่แก่ขึ้นเลย
ช่วยกู
ไอสัตว์ที่จริงมามันแก่มากไอ
ช่วยกูแทงดิ
S Y S Y Z อะไรเหี้ยเหี้ยเสือกกับ
เอ็กเอ็กวายแซคือโคตรโคตรแบบโคตรโตอ่ะมีคือแบบเกือบจะมีแฟนแล้ว
เออแบบเออโคตรโตหล่อสุดด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสือกกลับมาหน้าเด็ก
แล้วก็เป็นภาคที่ผมชอบที่สุดแหละ
เสือกกลับมาเด็ก Sun and Moon
ผมชอบผมชอบภาค X Y Z สุดแล้วแม่งโคตรแบบโคตรเจ๋งอะเซเลน่าแม่งก็คือแบบนางนางเอกจัดอะ
ส่วนภาคไอ้นั่นไหนภาค Black and White อะแก๊ง Rocket แม่งร้ายจัดอะ
เฮ้ย
มึงได้ดูว่าภาค
ไม่ได้ดู
Black and White อะคือแก๊ง Rocket แบบไงวะมันแบบไม่ได้แบบไงไม่ได้แบบฮาแบบปีนขึ้นฟ้าตลกติดตลกที่อะไรคือมันร้ายจริงเลยภาค Black and White อะ
กัดอ้อมดีกว่า
แบบแม่งยัง
แต่ไม่รู้ว่าแต่เซเลแต่เซเลน่าคือแบบนางเอกจัดอะคือปูให้เป็นนางเอกเลยอะคือแบบมีลูกแน่ๆ
เฮ้ยพี่มันอยู่นู่นอ่ะอ่าบ้าหลีเราเนี่ยนั่นแหละ
สุดท้ายอะเซเลน่าแม่งโตขึ้นซาโตชิเด็กลง
ครับมึงต้องลองไปหาดูไอ้ฉากแบบไอ้พวกนั่นนะแก๊ง Rocket ภาค Black and White อ่ะคือแม่งยังกับองค์กรชุดดำในโคนันเลย
เฮ้ยเฮ้ยฆ่าคนเลย
แม่งแบบทั้งระเบิดทั้งใช้ฮอทั้งเฮียอะไรหรอเฮียอะไรอ่ะ
ผมรู้ว่าทำไมสัตว์สัตว์ทำไมถึงอยากขโมยปิกาจูของซาโตชิ
มีแล้วซี พี ยู ใครติดไว้วะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่
ก็ก็เจอ
ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึง
ไม่ไม่เห็นมันมันมันเห็นปะ
ไอพี่ไปไปช่วยงานพี่ไปช่วยว่างานกัน
ไม่รู้ไม่รู้เห็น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 ไอ้กันวิ่ง
ปิดตัวบ้านแล้ว
วิ่งไปวิ่งไปกันวิ่งไปวิ่งไปเห็นเห็นเห็น อุ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยไม่งอาวุธครบมือเลย
จิบหายแล้ว
หายแล้ว
เอาพื้นเขาพวกมึงเอาพื้นเขาก่อนไปตรง จี สี่ ก่อนใกล้ๆ จี สี่ ไอพี่เอาลูกธนูมานะ
มาละยี่สิบแปดนัด
ได้พกยาวว่างวะพี่เอายาวมาสามอันเอง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป
ยาไปในห้องบอก
สองกูมันยิงกู
ชี้ชี้ ชี้ไอ้กันอย่าตายนะกันกันกัน
ไอพี่รีบมาเร็ว แล้วพวกมึงวิ่งเรื่อยๆหลบหลบหลบไอ้กันวิธีหลบกระสุนมึงไงไอ้เหี้ยโชว์นะไม่ใช่เหรอโชว์ดิ
เซโมไอ้เจ็บป๊อปป๊อปเจ็บหลบเอ้ยเจ็บเจ็บหลบเจ็บไอ้เจ็บหลบหินนี่มีก็กูตาย
โชว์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 เร็ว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 
กูตาย
มัน มัน
ไอ้กันเก็บฝาเก็บฝาอย่างเดียวแล้ววิ่งเลยเก็บฝาแล้ววิ่งเลย
กูดาว กูดาว
ตาย
เรียบร้อยลุงสองไอ้เหี้ย
โอ๊ตไม่ทำ
คนเดียวคนเดียวเลยโปเตโต้เลยแหละ
ไอพี่ตามมาอยู่วะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำอยู่ทำอยู่
โอ้ยฝากเก้าสิบเจ็ดอันก
ไอู้กูลุกต่อกูตายแล้ว
การวิ่ง
ว้าว
ไอ้การวิ่งมาหาพี่วิ่งมาหาพี่
ว้าวไม่รู้ไม่เห็นใครฟันกูวิ่งตรง
การอยู่ตรงไหนสัตว์ข้างหน้ามีบ้านใหญ่
หีเหม็นหีเหม็น โอ้เยี่ยม
ผีทำได้
เฮ้ยพี่เจอแล้วอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยลืมลืมลืมเก็บเหมือนกัน
ไอ้ปืนกลนี่
เฮ้ย
ไอ้พี่ปืนกล
ยิง
จ้า
ไอ้กันหนีกันหนี
ช่างแม่เอาของไอ้กันก่อนร้อยกว่าอันนะเอาคน
ไอ้กันมีฝาอะไรกันมีฝาอะไร
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ไอ้เชี่ย
โอ้ย
ไอ้เชี่ยสองตัวโอ้โห โปเตโต้
กูไม่ได้ไอ้กัน
ไอตัวไม่พูด
ไอ้กันหนีให้รอดไอ้กันหนีให้รอดไอ้สัตว์พี่ยอมเสียลูกซองกับปืนพกเพื่อมึงเลยนะ
ลุกเถอะลุกลุก
ไอ้กันไอ้กันมาวิ่งมากูกัน
ไอ้พวกเราพวกเราวิ่งไปบังไอ้กันไว้พวกเราวิ่งไปบังไอ้กันไว้ ไอ้กันอยู่ไหนอะนั่นมึงว่าน้องไอ้กันวิ่งเร็ว ไอ้พี่นั่นมึงเหรอไอ้พี่ล่อมันนะ
พี่ไอ้กันใช่ปะมันขโมยของกูยังวะ กันกันกันมาเร็ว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 
ไอ้กันเร็วเร็วไอ้กันรีบออกกลับบ้าน
วัดกูหน่อยไหม
ไอ้กันรีบออกกลับบ้านเร็ว
เร็ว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 
โอ้โห
กันเร็ว
เมื่อกี้มันเกือบโดนเหมือนกันแล้วแต่ยิงพลาด
วิ่งอยู่ด้วยกันนี่
ไปไปไปรีบอ้อมกลับบ้านรีบอ้อมกลับบ้านเร็ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวกูบังกระสุนให้ ไปไปไป
ไอ้เหี้ยพี่ยอมเสียลูกซองกับปืนพกกระบอกหนึ่งพวกมึงเลยนะเว้ย
ไปกันไป เดี๋ยวกูวิ่งเทียมข้างมึงเอง
ลงน้ำสู่มิตรกันสู่มิตรกันลงน้ำมันจะหัวเล็กขึ้น
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละล่อใต้บ้านที่นั่นล่อใต้บ้านที่นั่นน่ะ
เดี๋ยวกู
เอากูผู้หญิงไอ้เหี้ย
กันกันกันทิ้งฝาได้ป่ะเดี๋ยวกูจะคุยคุยเก็บต่อไปมันมันไม่คิดหรอกว่ามัน
โอ้พีไปละไฟ
เอาไปเดี๋ยวกูกูเลยเหลือหนึ่ง
ไหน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 
เออ มุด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 ก่อนมุดก่อน
เร็วเร็วเร็วมาดิมาดิมา
มุดมุดมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เอากูตายกัดเก็บศพกูกัดเก็บศพกู
เชี่ย
เหี้ย
กัดเก็บศพกูกัดเก็บศพกู
เหี้ยเหี้ยเหี้ย กูรีบเก็บก่อนกูเก็บก่อน
เร็ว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 เอาแค่ฝาอย่างเดียวไอ้สัสขอแค่ฝาไปถึงบ้านพอก่อน
ศพกูให้หมด สายศพกู กัดสายศพกูกูก็ออกไป
เก็บอยู่เก็บเยอะ
กูมาแล้วก็เอ้ยเอ้ยกูเลยปิดประตู
อี
กูมาแล้วสายสายหมดวะ
เออไปเก็บไปเก็บไอ้นี่มาไปเก็บไปเก็บอะไรวะไอ้พวกชุดมึงอะชุดมึงอะ
โอ้ยไอ้เชี่ยพี่ยิงเข้าหัวมันส่วนมันยิงเข้าตัวพี่แต่พี่ยิงเป็นธนูไอ้เหี้ย โถ่เอ้ย
เออเอาผมเก็บหมดเลยเหรอ
ไอ้เชี่ยโปเตโต้แม่งเอาปืนกูไปใช้เลย
ศพผมน่าจะไม่รอดแล้วน่าจะนั่นน่ะหมดแล้ว
ไอ้การเหรียญมันร้อยหนึ่ง
ไม่แต่ฝาถึงบ้านไหมฝาถึงบ้านไหมขอแค่นั้นแหละ
ถึงถึงถึง
ถึงถึง
โอเค
ไอ้การไอ้กัส
แต่ฟ้าผมไม่ถึงนะ
ไอ้การฝ่าร้อยหนึ่ง
เออร้อยเป๊ะเลยอะ
ไอ้กันฝาอะไร
เออ ขอผมร้อยสาม
ร้อยสามสอง
โอเคเออยังดีวะ
ถ้าเกิดรวมกันก็คือสองร้อยสามสองร้อยอะ
ไม่เป็นไรเว้ยไอ้สัตว์อย่างน้อยยังกลับได้ครึ่งหนึ่ง
เยอะถ้า ถ้าหน้าบ้านไม่เขียนไอ้ไอ้แฮปซีพียูนะกูตายไปแล้ว
เฮียแม่ง แม่งเสือกยิงแม่นนี้เฮียแม่งยิงจากภูเขาโดนเฉยเลย
ไอ้เชี่ยพี่อัดลูกซองเข้าไปเต็มตัวแม่งเลยแต่เกาะแม่งหนา
เฮ้ยลุงนี้เอาลุงนี้เอาบิวดีกว่าที่หลังอะ
เออเออพวกมึงอ่ะต้องพกบิวไว้มั่งแล้วว่ะ
เอาไปทำอะไร
เอาไว้สร้างกันไงเป็นกำแพงอ่ะ
กันไง
สกีบีดับดับดับ yes yes
คราวคราวนี้สกิลด็อกไม่ช่วยกู
แต่ครั้งนี้ I have ซี พี ยู ช่วยกู
เออเฮ้ยพวกมึงตอนนี้พี่อยู่โซน ไอ แปด พี่สำรวจอยู่ โซน ไอ แปดมีบ้านมีบ้านอยู่หลายหลังเว้ยส่วนใหญ่จะเป็นบ้านระดับกลางเว้ยไม่ถึงก็ใหญ่
ช่วยช่วยอยู่ขึ้น
มึงรอกูก่อนนะวันไหนที่กูอาวุธครบมือแล้วมึงตาย ถ้าจะไม่มีวันนั้น
เดี๋ยวพี่ไปดูตรงบ้าน เอช แปด บ้าง
มีอยู่แล้วเว้ยกันในวันที่เรา
มีเว้ยการมีไอ้สัตว์เพราะฝามึงเลยเว้ยเราถึงจะมีวันนั้น
ในวันที่เราลุ่งโลด พวกมึง อะไรเดี๋ยววะเหี้ยคิดไม่ออก เออ
มึงขำในวันที่กูวิ่งหนีมึงจะไม่ขำในวันที่กูวิ่งไล่
ไอ้ยี่คำมึงก็เหี้ยเกินอ่ะคำมึงว่าทำไมไม่ต้องวกไปแบบแบบมันคล้ายๆเด็กแว้นเลยวะ
เฮียนี่เด็กแว้น เอ้ยกอดอะไรอะซาเวดเล็กกิ้ง คืออะไร อันนี้คืออะไรอะ ของอะไรอะ
ไอ้การพี่ว่าไอ้เซิร์ฟคูณสองก็ไม่ใช่แค่เก็บของคูณสองแน่ไอ้เหี้ยแต่หาของคูณสองด้วยวะ
ไม่รู้อะแต่หาผีอยู่
โอ้เออ
เออพวกมึง
เพื่อ
ว่า
เฮดแปดของพวกเรา โล่งโจ้ง ไม่มีมดสักตัวมาตอมเลย
ฮะ ทำไมพี่ไปอยู่เฮดแปดอะ
ก็กูเกิดเฮดแปดไอ้ชิคก็กูรีเตียงรีรอคูดาวเตียงอยู่เนี่ย
คาโก้ยาด
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยถ้าพี่ใช้หน้าไม้นะช็อตนั้นแม่งตายไปแล้วแต่หน้าไม้พี่ยิงไม่ถนัดด้วยวะพี่ลองดูนะ scope หน้าไม้มันควายไปไอ้เหี้ยกูทำมาทั้งห้าหยุดไอ้สัส หยุด หยุดไอ้นี่ ไอ้เหี้ยหมูมันจะวิ่งแล้ววะพี่หมูมันจะวิ่งแล้ววะนี่เออครับมึงจำไอ้ยูทูบพี่นะไอ้สัตว์ที่มันวิ่งกระโดดข้ามหัวหมูอะ
แมว
อ๋อ
โคตรเหี้ย
แม่งเอ้ยสกีบีดับจริงๆเลย หาฟ้าต่อ
นี่โคตรเก่าอะมามาหาต่อ
แต่กูจะเปลี่ยนที่
เออหาฝาต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
ไป ไปทะเล ไปทะเลทรายบ้างดีกว่า
แป๊บนึงไงกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยแมวแป๊บนึง หาอะไรกินก่อน
ทะเลทรายใช่ว่าก็จะ ใช่ว่าก็จะใช่ก็จะไม่ใช่ไอ้นี่ไม่โหด
เออ
หาอะไรกินก่อน
พอๆกันอะ
เนื้อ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  เนื้อเนื้อเนื้อเออแดก
ลองกินนี่เดี๋ยว
แดกอะไรช็อกโกแลต
ลองกินดิเดี๋ยวพี่ก็หยิบสติ๊กเกอร์ขึ้นมาแล้วโฆษณาเลย
ช็อกโกแลตเหรอวะ โอ้ยช็อกโกแลตบาร์ฟิตเตอร์บอลมิสเตอร์บิส
โอ้ย
ไม่อร่อย
เหี้ย
ตรงนี้ตัวน่าอร่อยกว่า
สนีเกอร์
มิสเตอร์มีดมิสเตอร์แบน
แต่กูชอบกินคิทแคท
ใช่เหรอวะจริงเหรอวะอันนี้เอาจริง
ไม่รู้อะ คือมันดูแพงมันดูเหมือนจะหรูอะแต่น่าจะกินอย่างอื่นน่าจะอร่อยกว่า
มันแพงเพราะภาษีนำเข้าด้วยเหี้ยแล้วก็ภาษีบ้านเขาแม่งต่างกับบ้านเราด้วย
อืม
แพ้มาคนดังบ่
มันน่าก็น่าจะเกี่ยวมัน
แต่ชอบคิทแคทมากกว่า
เออจริง
เออคิดแค่แล้วชอบไอ้เหี้ย
มิสเตอร์บีจัด
เฮ้ยไอ้บีน
แต่ยังไม่ไม่กินเลยเฮียบอกกัน
โบแรงเก่ง
มึงจะไม่เคยกินเลยมึงต้องลองกินก่อนดิวะ